ไอเจม
ครับ
มีข้าวหลามตัดแบบผ่อนบ่
ข้าวหลามตัดแบบผ่อน
อยากผ่อน
มันมีแต่ขายสดอยากจะผ่อนใช่ไหม
อยากผ่อน
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจัดข้าวหลามตัดโปผ่อนให้มานะอาทิตย์ที่แล้วมีแต่ขายสดขายสดพี่น้องก็อยากผ่อน มาไอเสมจะจัดไฟแนนซ์ให้ครับ นะมีอยู่ 2-3 คันแต่ว่าต้องบอกว่าสินะหิบเฝ้า ขันผู้ใดจะเอาโปผ่อนนะเพราะว่าไอเสียมจะจัดโปรโมชั่นผ่อนข้าวหลามตัดเดือนละ 4,000 ตลอดสัญญาจัดแค่60งวดพ่อ60งวดก็คือ5ปีผ่อน5ปีบ่อยากให้ผ่อนโดนครับ นะมา เอาคันนี้ก่อน นะหักกันมาใหม่เลยมามือสักครู่
ห่อนๆเลยเนาะ
มายังเครื่องอุ่นๆอยู่เลยเดี๋ยวไอ้เสียมขับไปโล่งๆอย่างน้อยนะจะได้เบิ้งชัดๆ ตัวนี้เป็น D-Max เอาเปิดไฟไป <laughs> Isuzu D-Max 2.5 SLX ไฟขาวหลาม ปี 08.09 ก็ซ้ำมาปี 09 นั่นแหละน่ามาเบิ้งสภาพกันครับหักก็ได้มาไหมยังไม่ได้เห็นอย่างเลยล่างแค่สีแล้วก็เอาเขามาจอดโชว์ น่ารถเดิมๆเลยครับ น่ายางใส่ได้โอเคสีสันน่าเป็นตัว SLX ก็คือกระจกไฟฟ้าตัวท็อป นะ ภายในเบาะหนัง ภาษี68เบิ้งเม็ดอาร์คดูชนบอลโอเครถสวยงามรถบส้น หักก็ได้มาไหมครับพี่น้องไอ้เสียงบ่ได้เบิ้งเลยหักก็เบิ้งพร้อมกันนี่แหละ โอเคร้อนกระบะสวยงาม รถบ่ได้เปลี่ยนร้อนกระบะมา สีอันนี้ขัดได้ ขัดได้ นะซุปเปอร์แพลตินัม ไฟเบรกข้าง ไฟเบรกข้างเดี๋ยวไอ้เสียมจัดการให้ซ่อมให้เพราะว่ามันหักกันมาให้พี่น้องเห็นสดๆพร้อมกันนี่แหละ หักกันมา เม็ดอาร์คฝั่งนี้เดิม โอเค แสดงว่าบ่ชนบ่ความมาสบายใจได้ เลื่อนไม่บ่ติดวะพี่น้อง มันมักเป็นรุ่นนี้มันเป็นโรคประจำตัวมันเลย ไอ้เสียมขายรุ่นเนี้ย10 คัน เลื่อนไม้นี่ บ่ติดแล้วก็เข็มกวาดบ่ขึ้นนี่ เป็นไปแล้วประมาณ8 คัน มันเป็นโรคประจำตัว อะไรวะรุ่นนี้มันเป็นโรคประจำตัว เลื่อนไม้บ่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวสอบเอาครับบ่จากบาทเดี๋ยวไอ้เสียมจัดการให้ นะคัดนิ่ม ขัดนิ่มแต่ว่าเลื่อนไม่บ่ขึ้นเดี๋ยวซ่อมให้บ่ยาก เขาบอกตามตรงครับขายตรงไปตรงมาเพราะว่ารถหักก็เขา ขายตรงไปตรงมาพี่น้องจะได้สบายใจ สวยงาม ของเครื่อง โอ้เครื่องสวยกิ๊บเลย นะตัวนี้เป็นเฟืองฝาครอบเครื่องสีบอลเด้อ นะเครื่องนิ่มครับอาจจะมีดังคือดังสายพานเล็กน้อย นะดังสายพานเล็กน้อยแต่ว่าเครื่องย่างดีเลย เดี๋ยวสอนพี่น้องเบิ้งเครื่อง โอ้ชักการมาถือว่าไอบ่ค่อยมีไอบางๆ ร่องแก้มเดิม ร่องแก้มเดิมแผ่นเพจก็เดิมฝากระโปรงก็เดิม นะ สวยงาม ฝาครอบเครื่องสีบอลตัวนี้สบายใจได้ครับเป็นตัวแพลตินัมหรือว่าตัวซุปเปอร์ไทเท นะมันจะประหยัดน้ำมันคันเป็นฝาครอบเครื่องสีดำดำปี05 06อันนั้นมันจะกินน้ำมันเครื่องแต่ว่าฝาครอบเครื่องตัวนี้บ่กินน้ำมันเครื่องแล้วสบายใจได้ นะอ้าว ผู้ใดจะซื้อคันนี้ ไอ้เสมขอเงินดาวขั้นต่ำ จาก 2-3 หมื่นนะครับขอจาก2 ถึง 3 หมื่น ฟรีดาวบ่ได้เด้อ นะแต่ว่าให้ผ่อนแค่เดือนละ 4,000 ตลอดสัญญาผ่อนแค่60งวด ผ่อนเดือนละ 4,000 ตลอดสัญญา ขอดาวเล็กน้อยขอติดปลายน่วมเล็กน้อยโอเคบ่
โอเค
โอเคบ่
โอเค
นะจัดได้ทุกอาชีพคือเก่าครับมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมง ทุกอาชีพ ไฟตาตั้ง ไฟข้าวหลาม รถในตำนาน รุ่นอมตะ รุ่นหายาก รุ่นของมันต้องมี เอาไปผ่อน 4,000 ตลอดสัญญาไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลย